สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อลมก็แฮงแฮงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอันพ่อกับบ่อจอนเพิ่นปลูกต้นไม้เนาะต้นไม้ก็ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานพู้นแหละพี่น้องแต่ว่าเมื่อวานนี่ก็บ่ว่างปลูกเนาะอันนี้เฮาก็สิว่างหว่างยามแลงแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็พากันปลูก จักปลูกได้จักต้นแล้วก็บ่ฮู้เนาะต้นไม้ทั้งหมดทั้งต้นมะพร้าวเพิ่นว่า ซื้อเมื่อวานนี่30กว่าต้นเนาะนี่ ต้นม่วงต้น ลำไย แล้วก็ หูด มะกรูดพี่น้อง มะนาวเนาะ ข้าวน้ำหอมก็มีพี่น้อง เพิ่นก็เอาไปปลูกนำแหละเนาะ ตัวนี้ ตัวเพิ่นกล้าเนาะตัวนี้ ลืมหดได้นี่ พอดีสิเอาน้ำมาหดตัวนี้เนาะลืมแล้วนี่ น่าก็สิเป็นตัวเพิ่นปลูกแล้วแหละเนาะพี่น้อง เพิ่นปลูกแล้วแล้วก็หลายต้นเนาะข้อยก็ หาก็หดผักหดหยังแล้วพี่น้องหมกพริกหมกพายหมกถั่วหมกแตงพืชผักสารพัดนั่นแหละหดแต่เว้นๆหัวก็แล้วพี่น้องหดผู้เดียวเนาะมื้อนี้ก็กว่าจะแล้วก็ใช้เวลาดนอยู่พี่น้อง ก็เลยสิพามาเบิ่งเพิ่นปลูกเนาะ มีหมากม่วงเขียวเสวยแล้วก็ม่วงฟ้าลั่นเนาะพี่น้องเพิ่นซื้อมาปลูกก็ได้ แล้วก็มะนาวมะนาวก็มีแบบไม้แบบหมากใหญ่แล้วก็หมากน้อยเนาะแล้วก็มะกรูดพี่น้อง เว้นนี่ก็พากันนั่น เอาขี้ฝุ่นเนาะเอาขี้งัวลงพรวนดินไว้แหละ บางอันก็พรวนไว้ตั้งแต่ดนแล้วบางอันก็หาก็สิพรวนเว้นนี่แหละพี่น้องแล้วก็รดน้ำไว้แหละ พอยามแลงเพิ่นก็พากันมาปลูกเนาะ เสียงลมก็สิแรงเด้อพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เป็นต้นมะพร้าวเพิ่นก็สิปลูกอยู่แคมป์รั้วพี่น้องปลูกใกล้ๆเที่ยงเนี่ยนี่เด้เนาะ พร้าวน้ำหอมพี่น้อง เนาะ จักปีเด้ปีหน้าสิเห็นอยู่บ่ภาพแถวนี้เขียวอยู่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ ยังบ่เห็นอันนี้ปานใดเพราะว่าเราก็เริ่มลงมือเนาะ ถ้าบัดหน้านี่แถวนี้นี่ยันเป็นอุ่มต้นไม้ไปเบิดเลยเนาะพี่น้อง ส่วนโซนฝั่งนั้นตั้งแต่พู้ยาว ก็สิเป็นพืชผัก ข้อยก็รดน้ำเรียบร้อยเนาะ ยามเช้าซุมื้อนี้บ่ได้รดพี่น้องรดแต่ยามแลงเนาะ อันนี้จักมะพร้าวหยังนี่มะพร้าวธรรมดามั้ง มะพร้าวธรรมดาเพิ่นกล้าเองเพิ่นน่ะ มันสิติดบ่ติดอันนี้ จักต้นก็ซื้อมาวันนี้30ปลาย
สบายดีพี่น้อง ต้นไม้ยามแลงพี่น้อง
ลำไยมีลิ้นจี่ตอนนี้ ลิ้นจี่ก็มาปลูกลองเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิได้กินหรือบ่เพราะว่าดินบ้านเฮามัน พวกอันหมักมี่เนาะพี่น้องพวกหมักมี่พวกลิ้นจี่มันสิบ่ค่อย work ปานใดไผปลูกก็จักมันเป็นหยังดินแถวบ้านมันเป็นดินทรายขาวๆว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ย อยู่กลางบ้านก็คือกันบ่คือบางหมู่บ้านบางหมู่บ้านดินบ้านเพิ่นแบบคล้ายๆดินดงดินแดงๆปลูกต้นหยังก็เป็นเนาะ แถวบ้านเฮานี่ต้นหมักมี่อันนี้ก็ จักสิได้ใหญ่ส่ำใดพี่น้อง แล้วก็ต้นลิ้นจี่นี่ปลูกยาก เพิ่นพ่อเพิ่นเอามาลองปลูกลองเบิ่งนี่เด้เนาะ มีหมักนาวหมักกูด หมักนาวนะอันนี้ใหญ่ๆนี่
เออ
หมักนาวใหญ่
หมากส่ำไข่เป็ด
หมักนาวใหญ่
ถ้ามันใหญ่สมบูรณ์ส่ำไข่เป็ดเขาว่า
อันนี้ก็เกือบซ้ำแล้วแหละค่ะเป็ด
เป็ดไข่ห่านเพิ่นว่า
อันนี้ก็หมักนาวบ่หรือหมักกูด
มักนาวคือกัน นาวหมักกูดวะ นาว
หมักนาวน่าจะหมักนาวอะไรนะ
มันคล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกันหมักนาวแบบว่าบ่มีเม็ดหั้นเนาะ แล้วก็หมักนาวน้อยซื้อมาปลูก
นี่นะไก่ให้มัน
พากันปลูกพี่น้องมื้อเว้นนี่ก็ คุมได้ยังบ่ได้ใส่ขี้ฝุ่นก็ใส่ขี้ฝุ่นไว้หั้นแหละ ระวังอีขาวน้อยมาดึงเด้อ <laughs> ดื้อแท้ได้พี่น้อง อีขาวน้อยงัวน้อยข้อยนะมักมาดึงต้นไม้ก้นถิ่มกลางคืนมาเพราะว่าผูกแม่มันอยู่ตารางเถียงเนาะ มันบ่ให้จับพี่น้องเอ้ยจับซื่อๆนะให้จับ แต่พอคนจับเชือกมาสิคล้องคอมันก็ปบโลด มักมาดึงต้นไม้ สิพอหรือบ่พอยันบ่พอดอกเนาะ สิตัดแต่ก้นมันบ่นี่ บ่เทิงไปแกะออกว่าซั่นให้แกะแล้วเนาะ
ยาวดอก ถอดจ้ว
น้อง
มันจะมันแตกก่อนมันจับถอด
ตัดก้นมันแล้วเอาลงไปตั้งไว้แล้วก็ ดึงถอดขึ้นมาเนาะ มะพร้าวพี่น้อง จักปีเด้รุ่นลูกรุ่นหลานก็จักสิได้กิน ก็ปลูกไปก่อนเนาะพี่น้องถ้าเกิดว่าบ่พอจั่งซื้อมาลงใหม่เนาะ คุ้มก็ขุดเตรียมไว้แต่โดนๆแล้วแหละขุดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนพืชผักเฮาทางนั้นก็บ่ดีสิพาไปเบิ่งพี่น้องว่าส่ำใดแล้วเนาะหลังจากผ่านมาอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนาะ ต้นหมากลำไยนี่ใหญ่เติบเนาะ บ่จอนเพิ่นก็ รดน้ำไว้เนาะ รดน้ำคุมให้มันเปียกๆ แต่พวกหมากลำไยม่วงๆนี่น่าจะได้กินไวอยู่ เพราะว่ามันเป็นต้นที่เขาตัดต่อกิ่งหรือว่าตอนกิ่งมาเรียบร้อยนะ เอาไม้ตอกมัดติดกับไม้ไว้พี่น้อง อย่ามันหัก ต้นนี้เพิ่นยังบ่ได้แกะอันนี้มันเนาะ สิพามาหาเบิ่งพวกหมากพริกหมากพายเนาะ ก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดแต่ก็ติดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มันกำลังป่งแตกยอดแตกใบเนาะ ถั่วเพิ่นก็อันเด้อพี่น้อง กำลังได้ส่ำนี้เนาะ ถั่วหมากแตง นี่พี่น้อง คุมตัวที่มันยังบ่ได้ออกจักเพิ่นปลูกหยังใส่เนาะ อันนี้จักเพิ่นปลูกหยัง นี่สิเป็นหมากแตงพี่น้อง แตงกวา โซนนี่สิเป็นหมากถั่วหมากแตงเบิดไปเบิ่งทางนั้นก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งข้าวโพด ข้าวโพดที่พ่อเพิ่นปลูก มันกำลังเริ่มออกเนาะ ข้าวโพดที่พ่อลุงใจดีเพิ่นส่งมาให้ ส่งเม็ดมันมาให้ปลูกแหละพี่น้อง หั้นเด้ กำลังเริ่มออกก็ยังบ่ได้ออกเบิดดอกเนาะ นี่เด้พี่น้อง พ่อเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นยาวๆไปจั่งซี้เนาะ นี่พี่น้อง แถวนี้ก็ปลูกไว้แหละแต่บ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นปลูกอิหยังแหน่ น่าจะเป็นพวกหมากเล่นหมากหยัง แคตตาล็อกตะลุบก็ปลูกไปแล้วเนาะ แถวนี้น่าจะเป็นหมากเล่น เห็นต้นมันน้อยๆกำลังเริ่มเกิด นี่ จักต้นอิหยังก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ทันได้ใส่ขี้ฝุ่นให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะ คำสิใส่หรือว่าหาแนวมาปกตอนนี้มันก็ต้นมันยังน้อยแฮงเลยพี่น้อง ให้มันใหญ่เติบซะก่อนเพิ่นว่า คุมมันนี่หาบ่ทันได้ปลูกพี่น้อง เว้นนี่ข้อยเอาฝุ่นมาพรวนไว้เอื้อยเพิ่นว่าให้พรวนไว้ท่าเพิ่น เพิ่นสิเอาต้นหมากพริกมาปลูกเนาะ แต่ก็บ่ทันได้ปลูกมื้อนี้ข้อยก็เอาขี้ฝุ่นมาพรวนไว้ซะก่อน ผักแถวนี้หาใหญ่แล้วพี่น้องผักกาด อันนี้หาจนพอเก็บกินแล้วมั้งเก็บกินได้แล้วตัวนี้เนาะ ผักกาดหืนผักกาดหินพี่น้อง กินแล้วหืนขึ้นดังเนาะ นี่พอกินแล้วพี่น้อง ถ้าอยากกินนี่ก็มาลกเอาได้เลย อันนี้ก็สิเป็นผักกาดคือกัน ที่อีหลีต้นนี้มันใหญ่กว่านี้นี่ย้อนออกห่างๆนั่น อันนี้บ่แม่นผักกาดหืนเนาะนี่ผักกาดแบบจักเขาเอิ้นผักกาดหยังกินแล้วมันบ่หืนหั้นนะ ผักซีนี่หว่านแต่งเหิงเลย มันนานใหญ่กว่าผักอย่างอื่นพี่น้องผักซีซีลาวเนาะ ส่วนแถวนั้นก็เป็นผักบ้ง ผักขาวทองก็เอามานิบใส่มันก็ติดแล้วแต่มันก็ เริ่มป่งยอดใหม่ยังบ่ค่อยงามปานใด ผักบุ้งเพิ่นเอาในมันมานิบ ผักสลัด ก็ช่วงนี้ก็ยังบ่ค่อยว่างเนาะพี่น้องพ่อกับแม่เพิ่นก็แต่ละมื้อก็เมาอยู่กับการทอสาดตำสาดข่อยก็บ่ค่อยว่าง ออกมาคาบเช้าก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็แกกไปแล้วก็แล้วส่วนคาบแลงหลังจากกินข้าวแล้วเนาะกินข้าวเที่ยงแล้วก็เริ่มมาหาหดสวนผลไม้หดผักนำนี่ก็เบิดเวลาไปแล้วครึ่งมื้อหั้นนะ ก็ยังบ่ค่อยว่างพู้นแหละเขาบ่เพิ่นทอสาดแล้วเบิดพู้นแหละ จั่งสิพากันหาเอาขี้ฝุ่นหาเอาเฟืองมาใส่เนาะ ขี้ฝุ่นก็ใส่ไปได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะ นั่นก็สิเป็นผักกาดเอ้ยบ่แม่นผักกาดเนาะผักสลัดพ่อเพิ่นเอาออกจากขนานเมื่อกี้นี้แหละพี่น้องเพิ่นก็ไปนิบใส่หั่น ขยายต่อไปอีก ผักบัวเพิ่นก็งามเติบแล้ว นะผักบัวหัวอันนี้ผักบัวตามตลาดซื้อมานิบเนาะ ก็ยังบ่ค่อยงามปานใด ก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยกระถอกกระเทียม กระเทียมก็ซองนานเนาะ เพิ่นนิบวังบ่เฮิงนี่กำลัง เกิดได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่เริ่มใกล้สิงามใกล้สิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย นานน้ำหั่นเฮาก็ปลูกผักหอมปอกหอมเปรย์ ผักเทียมผักคาทองก็ยังบ่ค่อยงามปานใดเนาะ ตัวเพิ่นหว่านใหม่นี่ก็รดน้ำแล้วเพิ่นก็เอากระสอบปิดไว้คือเก่ามันจั่งบ่แห้งไวเนาะตัวเพิ่นหว่านใหม่ อันนี้ฮะ ผักหอมป้อม มันยังออกบ่เบิดเลยกระเยงกระย่างนี่เนาะ ตัวปลูกใหม่แถวนั้นยังบ่ทันได้ออกเลยพี่น้อง สุดไปฮอดพู้นเนาะ ก็คือสิใช้เวลาโดนเติบพู้นแหละจั่งสิแนมเห็นว่าเขียวอยู่เนาะ ต้นมะกรูดเพิ่นโอ้พี่น้อง ข้อยเฮาก็เห็น เพิ่นกล้าอัน เม็ดใบอารมณ์ดี เฮาก็ได้4ต้นเนาะปลูกใส่กับผักหอมเปรย์ เพิ่นกล้าแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็มันใหญ่กว่านี้เพิ่นจั่งเอาไปขยายเนาะ ทางพี่ก็หลายเติบบ่องปลูกต้นไม้ก็ได้พี่น้อง ส้นทั้งพุ่นอีกเนาะ ภาคเที่ยงไป หนาวแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ลมก็แฮงแฮง เอาไม้มาซักแล้วมัดติดกับต้นไม้ เพราะว่าลมพัดแล้วย้านมันหักเนาะ ยังหลายต้นอยู่ยังบ่ได้ลง 2 4 6 8 10 12 ต้น มีนี่ก็ปลูกแต่ละเทื่อก็กกประมาณเพียงแอวเพียงตำเอิกแล้วก็จักมันเป็นหยัง แห้งก็เลยบ่ได้สิรดก่อนมีกับ โตปลูกแล้วอยู่ทางพู้นเนาะ บักเกอร์มาแต่ไสเกอร์ <laughs> บักตุดบุด โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องจังได้ก็ขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาแหละเนาะพบพ้อคลิปหน้าพู้นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่น้อง